ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> สวัสดีค่ะ แมวชื่อว่ามันนี่กับลิชชี่ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ ทุกคน เปล่า <laughs> ทุกคนไปดู คลิปสัมภาษณ์พี่เบิร์ดหรือยัง เพราะเขาเป็นคนคิดคำถามเองด้วยนะ ไปดูกันได้นะคะทุกคน ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน คิดถึงที่สุดเลยคิดถึงเหมือนกันมากๆ ทานข้าวหรือยังคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกคนทานข้าวยังคะ ไม่ได้ตามพอพอนาน ถอดเหล็กนาน ถอดนานแล้วค่ะ อยากดูไลฟ์มาก แต่ตอนนี้เขาไม่ว่าง ไม่เป็นไรเปิดไว้ได้ไหม <laughs> ชอบผมสีนี้มาก อันนี้เป็นผมสีดำเลย รักนะจริงเปล่า อยากเห็นว่าเขาใส่ลี ลีอยู่ข้างล่างอะ ฮัลโหล ทุกคนอย่าลืมไปดูนะ ไลฟ์พี่เบิร์ด ฟ้าเป็นคนคิดคำถามเอง ค่ะแล้วค่ะว่าผมยาวมาก วัดใจได้ปะ <laughs> ผมดำสวยมาก ขอบคุณค่ะ อุ้ยตื่นเต้นอ่ะ ไม่ได้คุยกับทุกคนนานมากเลย สวัสดีนะคะทุกคน ชื่อฟ้าพาวชื่อฟ้าพาวเอง ฟ้าใส่ลีอะไรตอนนี้เขาใส่ล่องหน <laughs> ฟ้าใส่วีลีเป็นแบบว่าลวดธรรมดาครับ ฮัลโหลขอสายใคร ขอสายใครดี <laughs> ต่อขนตาไหม ไม่ได้ต่อค่ะ อันนี้ขนตาจริงๆเลย คิดถึงมาก อันนี้เรื่องจริง อันนี้ไม่โกหกเลย คิดถึงเนาะทุกคน ดูเพิ่งดูไลฟ์พี่ครั้งแรก เย้ <laughs> ทำไมพี่ว่าผมยาวเร็วจัง เพราะว่า อะไร นี่ ทุกคนเราเปลี่ยนฟิลเตอร์ดีไหม โอเคกลับมาที่อันเดิม คิดถึงใช่คิดถึงเหมือนกัน ฟ้าพารีวิวทริปไปเที่ยวหน่อยทุกคนทริปครั้งนี้คือดีมากเพราะว่ารู้สึกว่ามีอะไรเซอร์ไพรส์ตลอดเวลาเลยค่ะใช่คือทุกคนรู้ไหมเวลาที่เราไปเที่ยวนะทุกครั้งเลยไม่ว่าจะเป็นทริปไหนนะจะมีทุกทริปที่เราจะได้เจออะไรที่แบบเซอร์ไพรส์ตลอดเลยเช่นบรรยากาศดีๆที่ไม่เคยเจอหรือแม้กระทั่งวิวซึ่งแบบวันนั้นไปแล้วแบบโชคดีมากที่ได้เป็นแบบวิวน้ำตกแล้วสวยมากเลย พี่พาทำไม ได้คาโป้ยัง คาโป้ ยังไม่ได้แน่เลย สนุกไหมสนุกมากทุกคนสนุกมาก เพราะว่าบรรยากาศดีมากเลยคือแบบว่าเป็นแบบว่า เป็นบรรยากาศที่ดีมากเลยทุกคนได้ไปเที่ยวกันมาบ้างไหม เชียงรายหนาวไหมไม่ได้หนาวมากค่ะกำลังดีเลย สนุกหรือเปล่าทริปครั้งนี้รู้สึกว่าทุกทริปที่ไปมีความสุขใช่ ฟ้าฮาแกะอัลบั้มแกะบั้ม BTS หรือยังแกะแล้วค่ะทุกคน เราได้เหนือเมนได้แหละ <laughs> ไม่ได้เจอพาปีหนึ่งคิดถึงมากเลยนี่ไงเราเจอกันแหละ ฟ้าพามากดไลค์โพสที่เขาทำ artwork ด้วยใจเราก็มีเท่านี้ใจเขาก็มีเท่านี้เหมือนกัน เราเห็นหมดเลย เราชอบมากเลย น่ารักทุกอันเลยที่ทุกคนแบบว่าส่งมาให้ เมื่อไหร่จะได้เห็นผลงานก็ รอติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ใช่เพราะว่าช่วงนี้ก็ พัฒนาตัวเองอยู่ทุกคนเป็นกำลังใจให้พาด้วย <laughs> พ่อเป็นคนเหนือไม่พ่อเป็นคน เป็นคนกลาง ไม่ได้เป็นคนเหนือ <laughs> เป็นคนกลางใช่ค่ะ ภาคกลาง ทุกคนวันนี้เราจะ นี่ไงมุ้ยรู้ใจเมื่อกี้กำลังจะบอกว่าเราจะมาไลฟ์15 นาที15 นาทีนี้เราจะต้อง เราจะมา ทำอะไรดีนะ พี่ฟ้าผ่าค่ะแอบชอบนะคะโหจริงเหรอคะ เขินนะเนี่ย <laughs> นอนหลับฝันดีแล้วคืนนี้เพราะเราอ่านคอมเมนต์จริงหรือเปล่าเนี่ย อยากเจอเธออะจริงจริงอยากเจอทุกคนเหมือนกัน ทุกคนช่วงนี้ดูแลตัวเองด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้แบบว่าสถานการณ์แบบนี้ดูแลตัวเอง ใช่ดูแลตัวเองดีๆนะคะ ดูไลฟ์พอครั้งแรก ใช่ทุกคนคือจริง ๆ แล้วเนี่ยพอเราคิดไว้ว่าจะไลฟ์ตอน ท้ายช่วงท้ายปีแล้วแบบข้ามแบบเขาดาวไปด้วยกันแต่ว่า อยู่ดีๆเครื่องเราเป็นอะไรไม่รู้แบบว่าไลฟ์ไม่ได้ เบื่อโควิดแล้วอยากเจอหนูอีกรอบเดี๋ยวจะได้เจอกันแน่ๆ สวัสดีวันศุกร์สวัสดีวันศุกร์ค่ะทุกคน พอได้ต่อผมให้ต่อค่ะ เฮ้ยทุกคนอยากเห็นแมวเราหรือเปล่า แต่ว่าตอนนี้เขากำลังเล่นกันอยู่ ชอบ vlog ใน YouTube มากๆเลยน่ารักมากๆทุกคน <laughs> ขอบคุณมากๆเลยนะคะ รอดู EP ต่อไปวันพรุ่งนี้ vlog 3ของเรา <laughs> พี่ว่าเขามาทำให้โลกสดใส จริงหรือเปล่า จริงๆทุกคนเข้ามาพบสดใสเลย <laughs> รีวิวน้องแมวก็ ทุกคนใช่ทุกคนอาจจะยังไม่เคยเจอน้องแมวของเราใช่ไหม นี่ ตริง คนนี้นะคะคนนี้ชื่อมันนี่ นี่ตาแบบสีเดียวเป็นสีฟ้า ส่วนอีกคนนึงแป๊บหนึ่งอะ โอเค อีกคนค่อนข้างเขินอายค่ะไม่ยอมออกมา นี่ มันนี่ say hi แล้วฮัลโหล ฮัลโหล <laughs> คนนี้เรา เขาเรียกว่า รับน้องมาเลี้ยงค่ะ ใช่ ทุกคนดูพุงของน้อง ห่วงเล่นแล้วเนี่ย ฟัง 16 ทุกวันเลยทุกคนชอบไหม ขโมยแมวตาสองสีไปค่ะไม่ได้ไม่ได้ ลิชี่บอกว่าลิชี่จะอยู่กับเราตลอดไป แง่น้องมาใหม่ใช่เพราะว่าบางคนอาจจะยังเพิ่งเคยเห็น ใช่ ตอนนี้มีโชคก็คืองอนแล้ว ตอนนี้คือมีโชคก็คืองอนเลย ชอบพอพาแล้วมาม่าขอบคุณนะคะทุกคนเราจะเก็บไปพัฒนาเรื่อยๆนะทุกคน จองแมวตัวห่างตัวนี้เหรอ เขามีสคสให้ฟ้าพาด้วยแต่ยังไม่ได้ส่งมานี่รอรับอยู่ <laughs> อยากขโมยแมวที่ใส่เสื้อตัวสีดำเฮ้ย บ้านเรามีแมวแบบว่า มีตอนนี้มีทั้งหมด5ตัวทุกคน เจ๋งเปล่า คิดถึงจนพูดไม่ออก นี่ไงพิมพ์แทน <coughs> จริงเอาจริงไหมคือแบบอ่านเมนูคือเอาจริงคือคิดถึงทุกคนมากเลย แล้วทุกคนแบบพิมพ์คิดถึงมาแล้วรู้สึกแบบฮ่าดีใจ ขอสามท่า 1 2 3เสร็จแล้วค่ะทุกคนเร็วปะ รอชมผลงานขอบคุณนะคะ ฮิฮิ โอเคทุกคน อุ้ยทุกคนเราเตรียมจบไลฟ์มาครั้งนี้ทุกคนขอร้องรออยู่ดูหน่อย <laughs> โอเคทุกคนก็ วันนี้เรามาไลฟ์แบบให้แบบว่าหายคิดถึง ใช่เพราะว่าเราก็คิดถึงทุกคนเหมือนกันนะคะก็ขอบคุณคือจะบอกว่าพาวอะจะบอกว่าพาวอ่านทุกเม้นต์เลยที่ทุกคนแบบว่าพิมพ์เข้ามาแล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่แบบว่าทุกคนพิมพ์ support แล้วก็ตอนนี้ก็คน follow ก็ 6,000 แล้วก็คือขอบคุณทุกคนมากๆที่แบบว่า พิมพ์แล้วก็ direct มาหา DM มาหาแบบว่า support ขอบคุณทุกๆคนมากขอบคุณทุกๆเม้นต์เลยแล้วก็ สำหรับใครที่เพิ่งแบบว่า เพิ่งเข้ามาตามก็ยินดีที่จะรู้จักนะคะ ชื่อฟ้าผ่า <laughs> ใช่ ฟอพอตัดบล็อกเองไหมใช่พ่อตัดบล็อกเอง คือทุกคนคือจะบอกว่าอันเนี้ยคือแบบว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ชอบมากก็คือการตัดบล็อกเนี่ยแหละ สนุกดี ก็ ใช่ก็ขอบคุณทุกๆคนเลยที่แบบว่า ส่งกำลังใจเข้ามาคือเราก็ได้รับแบบเต็มที่ แบบนี้นะคะก็เราจะ เป็นตัวเองให้เต็มที่นะคะขอบคุณทุกๆคนมากๆเลย ก็ขอบคุณ ขอบคุณนะทุกคน <laughs> ใช่ เก่งมาก ค่ะก็พรุ่งแล้วก็อย่าลืมไปดูเป็นคำถามที่ว่าเราถามพี่เบิร์ดด้วยนะทุกคน ใช่เราเป็นคนถามเองด้วย คิดคำถามเองด้วย ใช่ ก็ <coughs> ไว้เจอกันแล้วก็ทุกคนอย่าลืมดูแลตัวเองดีๆนะคะ แล้วก็ใช่ติดตามเราได้ก็ search ว่าฟ้าพราวก็ขึ้นทุกช่องทางเลย เย้ ขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจเลยนะคะทุกคนแป๊บนึงทุกคนแป๊บนึงอยู่ดูให้จบนะ เราจะจบไลฟ์โอเคแป๊บนึง เรามีแมวด้วยดีกว่า เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวนะ มานี่มา โอเคทุกคน ตื่นเต้นปะ ตื่นเต้นเนาะ ฟ้าพราวดูแลตัวเองดีๆด้วย ทุกคนก็เหมือนกันนะคะ ดูแลตัวเองดีๆ โอเค ใช่ อุ๊ย ทุกคน แล้วก็อย่าลืม subscribe ช่องฟ้าพราวด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ <laughs> โอเคไหมโอเคทุกคน ทุกคนอยากให้ดมกลิ่นมันนี่ มันนี่ตัวหอมมาก ตื่นเต้นมาก ใช่ ตื่นเต้นเหมือนกัน ได้เลยไว้มาไลฟ์เรามาไลฟ์แน่นอน แล้วทุกคนก็จะแบบว่า ตกใจเพราะว่าเราจะมาไลฟ์แบบไม่บอกด้วย <laughs> โอเค ทุกคนดูนี่นะ โอเค เราต้องกลับมาที่กล้องสด ทุกคนดู นี่อุ้ยไม่เห็นได้เลยอะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่